สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยที่อยู่กับผมช่องไทเกอร์02 Channel วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map สารคดี สัตว์โลก เรื่องของแมลง ว้าว และแมลงตัวนี้ <laughs> ไม่มีอยู่ในชีวิตจริงหรอก ถ้าจะหาไม่ต้องหาหรอกมันไม่เจออยู่แล้วแหละ ว้าวเพื่อนทำไมแต่งสีสวยจังอ๋อไม่ใช่ มันรวมร่างกัน <laughs> รวมร่างกันมันรวมร่าง อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ อี แล้วก็ เราจะไปเล่นกัน จะไปเล่นเอ้ย หนูท่อ บอสตัวหนูท่อมาดิ มาดิเอาเพื่อนนี่ไม่ใช่เพื่อน แม่มันจะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ golden rat ว้าวตัวสีทอง ทองอลามมาเชียว ทองอลามมาเชียว ตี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  มันล็อกกู ตีสิโอ้โหเลือด 13,000โอ้ อันนี้เพิ่มบูทมาด้วยนะเนี่ยบูทมันหมดยังวะ มันก่อนเลือดมาเยอะเลือดเยอะ บูท โอเคบูทยังอยู่ แวบ มาดิมาดิ มาดิหนูท่อ แล้วก็นี่สัตว์เลี้ยงโอ้ยโดนเลือดละ90,000เอ้ยมาช่วยเพื่อน ไอจะตักกะแตนมาช่วย ตีตี ไม่โดน ออกมาห่างๆมาดิ เดี๋ยวมันก็จะล็อกตัวเรา ตี เอาเพื่อนตีอยู่เหรอ เออใช่ใช่ใช่เลือดมันลดอยู่ ตี โอ้ เฮ้ยเพื่อนมันก็จ้องจะตีอยู่ได้เลยลากมันออกมาก่อนได้ไหมเนี่ย อย่า เอ้ยโอ้โห เพื่อนสมน้ำหน้ามึงมือหัวหอนชอบไปตี แน่มึงคิดว่าเลือดตัวเองโหดเหรอ กัดหางแม่มเลย รักตัวเองดีกว่าไหมน่ะ เออ อะไรเนี่ย เชิญเข้ากลุ่มไม่เชิญหรอก แววตะกแตนเฮ้ย แหมมุมมองสุด epic มุมมองสุด epic epic สุดๆเฮ้ล็อกกูไปเดี๋ยวหรอกไอ้สัตว์ไอ้หนูท่อ อะไรดี battle ดีกว่า เดือนมันเหลือน้อยแล้ว ว้าว เฮ้ย เฮ้ยตีอยู่ ไป กดไปทันจังหวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตานาแล้วกัน กัดหางแม่เงียดดีนะนี่นะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงโอ้โหโคตรตูดแลสุดๆไปเลยโอ้โหมึงบ้าไม่ได้ไต่เต่าทอง เป็นน้ำมูกช่างมันเลย ไปกัดกัดกัดได้ EP โคตรเยอะ นี่มึงอากาศอยู่เลยเนี่ยโอ้โหดำปิดปีไปเลย เจ๋งสียังไงของเนี่ยโอ้โหดำปิดปีเลยเลือดโคตรน้อย 30,000 กูเลือดแสนแล้วเนี่ย มาดิ น่าโง่เองตายพร้อมกัน2ตัว3ตัว ไปเฮ้ยได้100,000ได้100,000จะได้200,000ไหมไม่ได้ บวกมาตอนนี้เลเวล31เรียบร้อย แล้วก็ ว้าว นี่เพลงยังอยู่อีกแล้วเนี่ย แป๊บนึงออกกันเฮ้ยปีนปีน บัดดีเอ้ยมึงอย่าตีกูดิ ไม่เป็นไรกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านดิเออง่ายจะตาย และนี่ก็คือที่ขายสัตว์เลี้ยงอันนี้อะไรเนี่ย มันมี epic egg อยากบอกว่า โอเค ใช้ดาวเหมือนเดิม อันนี้ของแร2 โอ้2,500เองเมื่อก่อนได้ดาวโคตรเยอะไม่รู้ว่าเมื่อก่อนอาจจะเอาดาวไปทำอะไรก็ไม่รู้ไง เพราะว่าเมื่อก่อนก็แบบ ไม่รู้ว่า ดาวมันใช้ทำอะไรได้ไง มันยังไม่อัปเดตอะไรเยอะแยะไงแต่ตอนนี้มันเยอะแยะเอาดาวไปทำนู่นทำนี่บูทมั่งอะไรเงี้ยโอ้โหเยอะหมดเลย จนดาวไม่จะหมดอยู่แล้วเมื่อก่อน10,000 20,000 30,000ตอนนี้เหลือ1,000 2,000แล้ว เก็บว่ะ เดี๋ยวกูจะไม่ได้สู้หนูท่อ ไปอะไร ไปโซน นี้ อย่างที่บอกมันมีตัวใหม่มา ตัวหนึ่ง มาหลายตัวเลยตั้ง เมื่อก่อนแล้วก็จะมี เดี๋ยวรีวิวก่อนตัวนี้ก็จะเป็นเต่าทอง หนึ่งหยุดอันนี้คือเต่าโอ้โหใหญ่กว่ากุย <laughs> เฮ้ยทำไมมันน่ารักจังอ่ะอันนี้ก็คือเลเวล2มันเหมือนกันนั่นแหละแต่แค่สีเหลือง ว้าว อันนี้ก็คือตัวอะไรไม่รู้แต่เมื่อก่อนชอบตัวนี้นะมันสวยดีสี ก็ แมงวันมั้งนี่ <laughs> ข้ามไปเลยดีกว่า เดี๋ยวจะเอาตัวที่มันสีสวยๆมาให้ดูแล้วกันอย่างตัว นี้ ตัวนี้สีสวย แล้วก็ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยนะ มันแดง แล้วก็ ตัวนี้ผึ้งใช่ไหมเนี่ย ตัวนี้ผึ้ง แล้วก็ ตัวนี้ไม่สวยแต่ตัวนี้เท่ ตัวนี้เท่มากกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน สีม่วง มาอันนี้อันดับตัวที่เท่แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เท่ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ตัวนี้เท่สุด แล้วก็ตัวนี้ตัวสีดำเหลือง ไม่ใช่ดีดำม่วงดำม่วง ดำชู แล้วก็นี่ตัวสีอะไรดำเหลืองนั่นแหละเทาเหลือง แล้วก็ตัวนี้ก็ชอบเพราะว่ามันเป็น แมงมุมกระดูกแล้วก็ตัวนี้ก็ ชอบมันเท่ดีแล้วก็เป็น ตัวนี้ชอบ มันเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันแต่แค่สีไม่เหมือนกัน ตัวนี้เรียกง่ายๆว่าโคตรชอบ แล้วก็ตัว ใสนี่ก็ชอบ ตัวดำนี่ก็ชอบมันเรืองแสง มันไม่ได้เรืองแสงมันเป็นแบบสีอ่อนๆมองทะลุ แล้วก็ตัวนี้ชอบตัวนี้ก็ชอบนะตัวนี้ชอบสุด เพราะว่าชอบสีเขียว <laughs> ชอบสีเขียวพอดีแล้วก็ ถ้าในชีวิตจริงหลักกันชอบแมงมุมนะ มันเท่ดีแล้วมันก็แบบ มันดูเท่ดีอะถ้ามันแบบน่ากลัวกว่านี้ แล้วก็ ตัวพวกนี้เหรอนั้นช่างมันไอตัวพวกนี้แมงป่อง แล้วก็นี่ ตัวพวกนี้ก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันไม่เท่ ก็ตัวนี้ เป็น ชอบมาก แล้วก็ผีเสื้อ เท่มาก แล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่ เขาอัปเดตแล้ว มึงแอบ ได้ไงไม่รู้ แบบใครไม่รู้นี่อดเลยนะ ผีเสื้อมันมาจากไหนเมื่อก่อนไม่เคยมีผีเสื้อตอนเลเวล20เลเวล20ไม่มีผีเสื้อนะจำได้ นั่นแหละเนี่ยไม่มีเพิ่งเคยมาเห็น แล้วก็ ข้างๆกูนี่ตัวอะไรเนี่ยอ๋อตั๊กแตน แล้วก็ข้ามมาตอนใกล้ๆกันเลยอันนี้ชอบมากเลยมันเท่ดีดูดิ เรืองแสง ผีเสื้อตัวนี้มันดูอันนี้ก็ ตั๊กแตนอันนี้ไปปรับสีมาให้มันสวยขึ้นแล้วก็อันนี้ก็ ปรับสีมาเหมือนกัน อันนี้ก็ไป เพิ่มสีมา จริงๆมันเป็นสีดำนะดำเขียว แต่เอาสีอื่นมาด้วย <laughs> เอาสีพูมาผสมด้วย เลยโคตรสวย สีพูกับสีเขียวนี่มันเข้ากันโคตรได้อะ แล้วก็ตัวนี้ตัวที่เล่นไปเมื่อกี้ ในนี้แม่งตัวสีน้ำตาลพอออกมา เหลืองอ๋อยเลยทำไมมันไม่เท่ากับทำไมมันไม่ ว้าวเบคอนยึดตรงนั้นเหรอขอตีนี้ก่อนได้ไหมน้อง เบคอนรอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเข้าไปยึดฐาน ไปตะบันเลยดีกว่ารู้สึกว่าจะมีเพื่อนมาช่วย ว้าวตัวเล็กน่ารัก กูจำมึงได้เลย เมื่อก่อนนะตอนที่ยังแบบยังไม่ถ่ายคลิปอะแบบยังไม่ลงคลิปอะไรเงี้ยยังไม่ลงคลิปแรกที่ถ่ายไปอะ นั่นแหละคือไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวสีดำไอ้สีเขียวเนี่ย เมื่อก่อนอะตอนเล็กๆก็เกิดตอนกูเป็นเต่าทองสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินอะไรเงี้ย แม่งมันรังแกกูตัวไหนไม่ตัวแบบเนี้ยแหละตัวแบบเนี้ยเนี่ยตัวแบบเนี้ย มันแม่งรังแกกูแล้วกูก็ตายตลอดเลย แล้วอยู่ไปอยู่มาไม่เจอมันอีก พอเข้าไปดูว่ามันหายไปยังมันยังไม่หายแล้วมันก็หายไปไหนไม่รู้มันยังไม่หายในเซิร์ฟนะมันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ก็เลย ฟาร์มไปฟาร์มมาเลเวลเยอะเลเวล โหดกว่าตัวนี้ มากระทืบแม่มเลยอ่ะแบบมากระทืบแม่มเลย ไอ้นี่มันก็แบบเดินเล่นเดินไปเดินมา แล้วก็ไปเก็บนู่นเก็บนี่ไปตีบอสก็มี แหมตัวเล็กซ่าได้เยอะเลยนะเนี่ย ไปตีบอสเอ้ยตีดิ แล้วก็ เราจะไปยึดฐานน้องเบคอน ใครมันยึดฐานน้องเบคอนไปแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย อย่างที่บอก มีบอสตัวใหม่ปรากฏตัวขึ้น บอสงู นี่ไง บอสงูอีก4 นาที เพราะว่าหน้าเกมเห็นมันมีตัวงูไว้ไง นี่ไงก็ว่าอยู่แม่งอยู่ไหน ว้าว มีตัวใหม่มา มันจะรอตรงนี้แหละ นั้นเราตัดภาพไปเลย เดี๋ยวขอไปฟาร์มก่อนก็ได้ เดี๋ยวทำไมมันเดินออกข้างนอกได้วะเนี่ย แล้วมันจะออกยังไง ถามจริงเถอะ มันจะออกยังไง จะออกจากที่นี่ยังไง จะออกยังไง ไม่ได้ อีกแค่3 นาที เดี๋ยวไป ไอ้ battle ตรงนี้ก่อน มันจะมี map ให้เลือกว่าเราจะ battle หรือเราจะหนีอะไรเล่น นั่นแหละ เดี๋ยวทำวันนี้เสร็จแล้วก็จะมาดูว่าเหลืออีกกี่วินาที งั้นเดี๋ยวออกไปรอก่อน ไหน นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว แล้วถ้าจะออกยังไง <laughs> โอ้โห ไม่บอกกูด้วยนะ อ๋อ นั่นไงที่ออกใช่ไหมนั่นน่ะ เออ ใช่จริงด้วย เออว่ะ <laughs> แล้วปลดล็อกงู ปลดล็อกเจ้าตัวใหม่เป็นงู นี่มันแต่งสีซะถวยเชียว โอ้โห โคตรสวย แล้วทำไมมันเดินช้านั่นน่ะ ตอนนี้เหรอ นี่ไงอีก5 4 3 2 1เรียกอะไร มีแบบอะไรบ้างเนี่ย เอ้ย เอาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เอ้ย แหม ชอบ Fall Guys ก็เลย ไม่เคยเล่น Fall Guys นะ แต่เคยเห็นมาผ่านๆ ก็เลยชอบไอ้แบบนั้นไปเลย ไป เราจะไม่ออก ไป ดูดีบ้านเพื่อนโคตรสวยอะ ไป ถึงเวลา อ้าว แล้วกูอะ อ๋อ นี่ไง มาแล้ว เอ้ย ระวัง ระวัง go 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 โอ้โห เพื่อนมึงอย่าเดินตามกู โอ้ย กูบอกว่าอย่าเดินตามกูไม่ใช่เหรอ ปลากลัวเก่งมากเลยนะ แบบขนาดเอ็มจำไอ้ map S ที่สู้กับไอ้พวก SCP อะไรนั่นไหม พวก SCP แบบ Area 51นั่นแหละ แบบปลากลัวโคตรเก่งอะมันจะมีปืนหนึ่งที่ต้องให้เราปลากลัว เพื่อให้เราไปเก็บปืน นี่ซิกแซก ซิกแซก <laughs> อย่าเล่นได้ไหมเนี่ย อ้าไม่ถึง อ้าเอ้ย สีฟ้าเลยใช่ไหมแล้วข้างล่างกูไม่อยากตาย ไม่อยากตาย ไม่อยากตาย ยาวไป ไม่ อูอาลูงอาลูงปอยชันปอยชันมา Battle ดีกว่า <laughs> อันนี้มันอะไรเนี่ย เดี๋ยว กูปลดล็อกไอ้งูแล้วมันอัปเดตไอ้นี่มา เดี๋ยวทำไมมันอัปเดตเร็วๆเดี๋ยวนะวะ เวลาเข้าไปสู้บอสงูกันอีก1 นาทีขอปั๊มอะไรตรงนี้ก่อน อะไร อ๋อถ้ำจ้ะ อ๋อช่างมันถ้ำเคยมาเล่นแล้ว แล้วก็นี่ก็เหลือ1 นาทีอีก ว้าว ยังไม่สู้เพลงขึ้นแล้ว บ้าวะเนี่ย เฮ้ย งูมันบ้านกูงูมันขุดหลุม ขุดหลุม ขุดหลุมนอนอย่างนี้เหรอ ไหนว่าไม่เห็นงูเลยแหมมึงไอ้ ไหนมันจะออกมาจากไหนวะ กูตีรอเลยตีตรงนี้รอไปตี ซูมไกลๆ ชอบซูมไกลๆว่ามันง่าย มันหนึ่งเลเวล เลเวลกูจะเพิ่มไป โอ้ย ใครอะไรมาเนี่ย เออ เอ้ยเอ้ยผิดที่เกือบแล้ว อีกแค่20 วิโอ้โห มีเวลาอยู่ ปั๊มก่อน เอ้ย กล้วยกล้วย เอ้ย ยังไม่มีใครไปสู้ไม่เป็นไรไปรอก่อนก็ได้ ไม่มีใครไปสู้อ่ะเหงาเหงาไหนวะมันจะออกมาจากตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มันมาจากทางไหน เฮ้ย อยู่ดีๆก็โผล่มา โอ้โห ดุ้งเลย อ๋ออีงูพิษ งูพิษ งูพิษ งูบ้า งูพิษบ้านมันปล่อยพิษอย่างนั้นเหรอวะนั่นน่ะไม่เคยเห็น มันไม่ได้ปล่อยพิษอย่างนี้ดิ มันเอาเขี้ยวปล่อยไม่ใช่เหรอ อันนี้แม่งพ่นออกมาเลยอย่างกับช้างเว้ยไอ้เวรเพื่อน โอ้ย เพื่อนเพื่อนเลยมาสู้แล้ว กูอยู่ตรงหาง อย่า อย่าอยู่ตรงหาง อยู่หน้าเพราะเพื่อนมันอยู่ เออนั่นไง <laughs> กูว่าแล้วจะตากรรมพวกมึงต้องเป็นแบบนี้ กระโดดตีก็ได้ ไม่กระโดดก็ได้ โอ้โหไม่กระโดดก็ไม่โดนเลยดิไอ้โง่ ตีตรงหาง ตีตรงตัว ตีตรงตัวเพื่อน ช่วยกัน แมว นี่ เดี๋ยวก็โดด no scope ยิงแม่งเลย เป็นคนจะกระโดด no scope ยิงเลย มันกระโดด no scope หลบ อะไรเลือกให้ช่วยเลือกก็ได้ แต่กูยังไม่ไปนะ กูจะสู้ก่อน โอ้ทำไมเลือดมันน้อยจังวะ เลือด8,000เองอะ อะไรเนี่ย common snake boss อ๋อกูว่าอยู่ทำไมมันเลือด8,000 common ด้วย เป็น common อะไรเนี่ยมึงจะฟาดหางใส่กูเว้ย กูไม่เกี่ยวมึงเล็งกูเมื่อกี้ มึงไม่กลัวตายเลยไงวะไอ้ดำเหลือง โอ้หันมาหากูด้วยอ้าย เอาตายแล้ว เย้ level up ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ไอเพื่อนตัวนั้นมันเลเวลเยอะกว่ากูตัวเหลืองเมื่อกี้ ไปออกไปสู้กัน ว้าว นี่มึงจะกะจะให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ยดู มันมีรถถังมี โดมีเต็นท์ด้วยโห แมลงพวกนี้โคตรโหดโหดกว่าแมลงในชีวิตจริงอีก บ้านคนอื่น อันนี้ไม่ใช่บ้าน อันนี้มันเป็นบ้านเปล่า เช่าก็ได้ เอาบ้านผิดไปเลย แล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือ กูวางเฟอร์นิเจอร์ไม่เป็น โอ้โห โคตรอุบาท วางไม่เป็นจริงๆ กูซื้อ อันนี้มาก่อน ซื้อมา แล้ววางยังไง มันวางยังไง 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 my home ก็มันกลับมาบ้านกู ไป มันวางยังไง บ้านกูโล่งเลยเนี่ย นี่มันวางยังไง อะไรอะ วางยังไง วางยังไง กูบอกว่าวางยังไง วางยังไง ก็มีสติกเกอร์ของไอ้เจ้ากบ GG Easy แน่ เออ ไม่ต้องวางก็ได้ ขายทิ้งไป ไปกลับบ้าน ที่ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไอ้งูมึงตายแน่ รอก่อน 11 วิก็จะไป Battle Royale จะฆ่าคุณไม่ใช่PUBG ไม่ใช่Free Fire แต่แค่ต่อสู้กันโง่ๆเดี๋ยวปากกัดปากกัดเดี๋ยวมันก็ตาย ไหนอะไรโอ้ เอาแบบนี้ เจ็บ <laughs> เจ็บ เออมันจะลนมันจะลน ดูหน้างูดิ ดูหน้างูดิ โคตรตูดอะ ดูหน้างู เอ้ย กูไม่ได้จะ อ้าว ว่าแล้ว เออ แค่นี้ละกัน บ๊ายบาย แล้ว นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย มันมาได้ไงเนี่ย มัน มันมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยจรวด บ้านใครเนี่ยยังไม่มีคน ไม่มีคนมาเช่า เอ้ยปีนจรวดปีนปีนขึ้นไปปีนเว้ยเว้ย แล้วก็มีอันนี้ให้เก็บ เอ้ยตายหรือเปล่าเนี่ย